สวัสดีค่ะ เจอกันกับช่องแม่พังเย็นจิต Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็สับปะรดสับปะรดนะคะ สับปะรดแม่แม่ที่เราขายผลไม้นะคะ ได้สับปะรดคันใหญ่เลยนะคะ แม่แม่ค่ะ วันนี้สับปะรดมานะคะ วันนี้แม่ทางแม่เย็นจิตประเดิมเลยนะคะ รถเพิ่งมาถึงแม่ประเดิมเลย ดู ดูนะคะ ประเดิมก่อนเขาเลยนะคะ
อ่าแม่แม่จอดก่อนแม่
<laughs>
เช็คของเช็คของ
เช็คของก่อนแม่พังเย็นจิต
เจ๊ของ
โอ้โหเช็คของก่อน นะคะ
อ่ะอ่ะ
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่นะคะ
สองอันไม่พอสามอันไม่พอนะคะเดี๋ยวเดี๋ยว เอาให้พอเลยนะแม่พังเย็นจิตของเรานะคะเจอสับปะรดนี่ดีใจมากๆเลยนะคะเป็น
อันนี้เป็น สับปะรดร่วมใจนะคะ สับปะรดร่วมใจจากคุณพ่อคุณแม่
เป็น
F C ช่องน้องมินนี่นะคะที่
ขอบคุณนะคะ จาก
แม่นิกได้ไลฟ์สดขายผล
จานสวยๆก่อน
ขอบคุณเอฟ
ไม้ไปนะคะ
ซี
ขอบคุณค่าหน่อยแม่เย็นจิตเออขอบคุณค่ะ
อ่ะอันนี้ข้าไปกินอยู่ในหลักนะนี่
เอ่อ
อันนี้ข้าไปกินอยู่ในหลักนะคะแม่แม่ถ้าถ้า
กินอยู่นี่ไม่พอห่อไปด้วย
ถ้ายังถ้ายังไม่ถึงที่มัดก็เขาก็จะฆ่าไปอย่างนี้จนถึงที่หลักที่มัดเลยนะคะ แล้วก็จะเอาลงทานเลยนะคะแม่แม่คะขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ของน้องมินนี่นะคะ น้องมินนี่แม่ดุนะคะที่
รถหกล้อคันใหญ่คันนี้นะคะ
ที่ได้ร่วม
ได้กินบ้าง
คะแนนนะคะ ส่งมาให้ได้สับปะรดคันใหญ่เลยนะคะ ได้ทานได้ให้กับน้องช้างตกงานของเราได้ทานนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ดูนะคะ
นี่
อันนี้พ่อตาแสนดีนะคะพ่อตาแสนดีอันนู้นแม่ดุนะคะคุณแม่แม่ดุนะคะ เมื่อกี้แม่พังเย็นจิตไปแล้วนะคะ เพราะว่าพ่อควานต้องเอา
ครอบครัว
แม่พังเย็นจิตนี่ไปมัดหลังนู้นนะคะ ข้างหลังนั้นนะคะ เพื่อที่จะมาช่วยกัน
พี่โดโด
ลงสับปะรดนะคะแม่แม่คะ
คุณยาย
กราบขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคะแนนให้กับ
เชือก
ข้าวสับปะรดให้กับน้องด้วยนะคะ
ครอบครัวคุณชายมังกรนะคะ
นะเราได้สับปะรดกินแล้วนะคะวันนี้สับปะรดมาถึงแล้วกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
กับ แม่ลำไยช้างท้องนะคะเป็นสิบสองเชือก
เดี๋ยวรออีกสักครู่ก็พ่อควานก็จะมาช่วยกันขึ้นลง
ครอบครัวน้องวันดีกับ
อ่าขึ้น
สานะคะ
แล้วก็เอาสับปะรดลงนะคะแม่แม่คะ
เป็นสิบห้าเชือก
เพราะว่าพ่อควานของเรายัง
แล้วก็อีกหนึ่งเชือกที่
ยังเอาแม่พังเย็นจิตไปมัดไว้นะคะ มัดไว้ข้างหลังบ้านของ น้องมินนี่นี่แหละค่ะ
พี่น้องช้างของเราจะได้มีทั้งหมด
ของแม่นิกนะคะ อ่า เดี๋ยวสักพักก็มาแล้วนะคะ เดี๋ยวพ่อควานก็มานะคะ ตอนนี้ก็สับปะรดลงลงได้เยอะแล้วนะคะ ตอนนี้ ดู
ปุ๊กปุ๊กค่ะพี่หน่อยสวัสดีค่ะ
พ่อควานช่วยกันลงนะคะ อืม ตาเอ๋เจ้าดำ
พี่หน่อยแม่แขปิดหรือยังบอกให้ควานแม่แขเอ่อบอกให้คุณปู่มารับสับปะรดหน่อยจ้านะคะ
อื มดูนะคะ อืมสับปะรดของเรา
ฝากฝากฝากพี่หน่อยบอกบอกบอกแม่แขนะคะฝากบอกว่าน้องนี้บอกว่าให้เอ่อคุณปู่มารับสับปะรดที่บ้านน้องนิกด้วยนะคะ
ตอนนี้ก็กำลังลงได้ ยังไม่ถึงครึ่งคันรถเลยนะคะแม่แม่คะ
อ่า เยอะจังเลยนะคะ
ดูนะคะดูนะคะ
กินคนเดียวหรือเปล่าไม่ใช่นะคะพี่พี่
อ๋อกองใหญ่เบ้อเร่อเลยนะคะแม่แม่คะกว่าจะถึง
เอ่อ พ่อควานพี่คำปูนพ่อควาน
กว่าจะหมดรถนะคะ
แม่ทางเย็นจิตพ่อควานพี่ชายมังกรนะคะ ยังไม่มีบ้านอยู่นะคะ ก็เลยเอ่อ
ดูเลยนะคะ นี
ตกลง่กันว่าจะไว้ที่บ้านน้องนิกเพราะว่าน้องนิกมีที่เก็บอาหารนะคะที่ที่ได้สนับสนุนนะคะคือก็ได้ตอบนะคะ
พ่อใส่พ่อตาแสนดีของเราก็ได้ทานไปก่อนเลยนะคะกับแม่รู้นู่นนะคะแม่รู้ ดูเลยนะคะ
ที่เก็บอาหารนะคะ
ใกล้จะเสร็จแล้ว
เอ่อไม่ให้โดนแดดมากจนเกินไปแล้วก็ฝนไม่โดนอย่างแน่นอนนะคะ
เดี๋ยวก็จะไปลงที่บ้าน น้องครีมอีกนะคะ
ก็เก็บอาหารไว้กินร่วมกันนะคะตรงนี้เจ็ดเชือกนะคะ
ก็ ตามตาม ตามบ้านเลยนะคะ ที่นี่ก็จะลงอยู่ประมาณเจ็ดเชือกนะคะ
สาธุบุญทุกท่านค่ะสาธุบุญทุกท่านเลยนะคะพี่
ที่บ้านแม่นิกคือเจ็ดเชือกด้วยนะคะรวมกับ แม่เย็นจิตของเราด้วยนะคะลงที่นี่นะคะ
สาธุบุญทุกท่านเลยนะคะ ขอให้พี่ๆทุกท่านที่ร่วมสนับสนุนอุดหนุนผลไม้น้องนิกนะคะครอบครัวน้องมินนี่นะคะ เอ่อ มาจนถึง
นู่นนะคะ
นะคะ ที่ตกงานอีกกว่าเชือกนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยยิ่งขึ้นไปนะคะ
นู่นนะคะแม่แม่ค่ะต้นสับปะรดมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะแม่แม่
สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านเลยนะคะ
อื ม
ทุกท่านเลยค่ะพี่
สับปะรดของเรานะคะสับปะรดของน้องช้างตกงานนะคะคะแนนที่แม่แม่ เอฟ ซี ของน้องมินนี่นะคะได้นี่นี่นี่ พ่อตาแสนดีของเราได้ขโมยออกไปอีกแล้ว
มาได้จ้ามาได้
ตอนนี้กำลังถอยรถนะคะ เพราะว่าตรงนี้ก็เต็มแล้วนะคะ ที่ของแม่พังเย็นจิตอยู่อยู่ที่ค่ะของแม่พังเย็นจิตก็จะลงอยู่ที่บ้านน้องน้องมินนี่นะคะ บ้านแม่นิกนะคะ เพราะว่า
อร่อยเลยนะคะวันนี้พูดมาถูกวันเลยนะคะ
ที่ ที่สวนของเรายังไม่มี คือว่าเรายังไม่มีบ้านนะคะแม่แม่ค่ะเพราะว่าฝนช่วงนี้ฝนตกด้วยกลัวเปียกกลัวอะไรเดี๋ยวมันจะเน่าเสียนะคะ
ตาอ้วนเปิดงานคนแรกเลยก่อน
ก็เลยเอามาไว้ที่บ้านแม่นิกนะคะ ขโมยอีกแล้วพ่อตาแสนดีของเราขโมยอีกแล้ว
สาวิตรีบอกให้แล้วจ้าโอเคค่ะขอบพระคุณแม่สาวิตรีขอบพระคุณพี่หน่อยนะคะขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ
อ่าก็คือเอามาไว้อยู่นี่นะคะเพราะว่าเวลานั้นก็จะให้พ่อควานเนี่ย เอารถซาเล้งมาขนเอานะคะ
โอ้มีลูกสับปะรดด้วยนี่นะ ขอเก็บลูกสับปะรดไว้ให้น้องแหววแหววนะคะ นี่ค่ะพี่ๆก็จะมีแถมมาแบบนี้นะคะได้ลูกสับปะรดมาด้วย ลูกสับปะรดโยนออกมาทางนี้นะอ้วนเก็บไว้ให้ลูก
อืม
นะคะ
ตอนนี้กำลังช่วยกันลงนะคะแม่แม่ค่ะครอบครัวของเรานะคะครอบครัวของน้องมินนี่นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ไม่แจ้งเตือนอีกแล้วเนาะ
ที่ได้ที่ที่เอ่อสนับสนุนในการค่าไอค่าคะแนนให้กับ
แจ้งบ้างไม่แจ้งบ้างนะคะพี่ๆต้องขออภัยด้วยนะคะ
น้องช้างตกงานของเรานะคะ ได้ทานใน ต้นสับปะรดนะคะ เราเปลี่ยนจากถาดเล็กกลายเป็น
ได้ค่ะคุณปู่ไปข้างนอกได้จ้าพี่หน่อยขอบคุณนะคะ
คันใหญ่เลยนะคะแม่แม่ค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะดูดูพ่อตาแสนดีของเราก็ขโมยไปอีกแล้วนะคะจุ๊บไปอีกหนึ่งต้นแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กองที่ขาเยอะเลยนะคะ
เลยนะคะพี่
ยังไงก็กราบขอบพระคุณนะคะ ที่ได้
ใช่ค่ะ
ที่ ได้ส่งคะแนน
มาห้าใช่ไหมเอ่ย
คะแนนจาก
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
จากผลไม้ตะกร้าละตะกร้าละสามสิบห้าบาทสามตะกร้าร้อยหนึ่งเจงห้าร้อยบาทของ ของของน้องมินนี่นะคะเราก็มาแปลเป็น สับปะรดคันใหญ่เลยนะคะให้กับพวกน้องๆช้างตกงานของเรา
ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ช่องวันดีนะคะสู้ๆค่ะพี่
กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
สาธุบุญทุกท่านเลยนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
พี่เอบอกบอกข้อความเนาะวันดีให้แล้วใช่ไหมคะ
ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะแม่ๆค่ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
ยาวเลยนะคะ สวัสดีค่ะครอบครัวน้องครีมที่